ทานหมูเบนมันใกนล,ล้ยแลบนะเมื่อกี้ไม่ได้ฟังลูกเล่านิทานหมูสามตัวหรอ้ฟังฟังอยู่อ๋ออ้ะเติมเต,ต็มจะเล่าเรื่องอะไรอีกคะแม่รอฟังเติเล่าเรื่องเออเล่เาเรื่องเรื่องผีใช่ไหมใช่ปะผีปะให้ประสบการณ์ผีไม่เราเล่นการ์ตูนเราเล่นการ์ตูนครับออะไรดีเรื่องอะไรดี ทานนี้ดีกว่าหนูน้อยบวชแดนเอาเอาคุกกี้ไปให้คุณแครโอเคหนูน้อยบวชแดนอาศัยอยู่ในบ้านกับแม่จ้ะแล้วหนูน้อยบวชแดนก็บอกแม่ว่าจ้ะงหวันคุณยายจันเพราะว่าเพราะว่าคุณยายเป็นปวดเลยหนูน้อยบวชแดนเอาเอาคันเอาคุกกี้ไปไปให้กับนมแล้วแล้วคันทีที่เจ้า หนูหมวดแดนอ่ะได้เดินอยู่ใช่ไหมแล้วทันทีที่น้อยหนูหมวดแดนอ่ะกำลังเดินอยู่แล้วทันทีที่น้อยน้อยหมวดแดนหนูน้อยหมวดแดงหนูน้อยหมวดแดงกำลังเดินอยู่แล้วทันทีหมาป่าก็เดินตามหมาขลังเหรอหมาป่าเดินตามข้างหลังเลยเหรอจ้ะแล้วยังไงอีกลูกแล้วแล้วหนูน้อยหมวดแดงก็ไปเจอ คนล่าคนล่าคนล่าหมาป่าแล้วแล้วหนูน้อยหมดแดงมาบอกว่าว่ามามาที่นี่ทำไมแล้วแล้วหมาป่าก็มาเหรอืมแล้วหนูน้อยหมดแดงก็แล้วแล้วหนูน้อยหมดแดงก็เดินทางไปต่อแล้วแล้วเจ้าเอาเจ้าจับหมาป่า ที่จับหมาป่าครับคนจับหมาป่าเขาก็ได้เห็นหมาป่าแล้วเขาก็ยิงยิงยิงปืนใส่ช้างขาเอายิงปืนใส่ขาหมาป่าใช่คแล้วหมาป่าก็ล้มเอาตุข่ายลมมาจับหมาป่าก็จับได้แล้วน้อ็น้อยปวดแดงก็ได้เดินผ่านไปไปถึงบ้านยาสอดีพอถึงแล้วก็เห็นก็เห็นหมาป่าตายแบ๊ ก็เห็นหมาป่าก็กลายร่างเป็นเป็นเป็นคุณยายแกเป็นคุณยายใช่ไหมหมาป่าหมาป่าแปลงร่างเหรอกลายเป็นคุณยายอืมแมาป่าร่างหน่อยอ๋อเป็นคุณยายที่หน้าตาแปลกแปลกใช่ค่ะแล้วหนูน้อยบวดแดงก็คิดว่าไม่ใช่คุณยายใช่ไหมเป็นหมาป่าแล้วหนูน้อยบวดแดงก็เดินออกไปเดินทางไปต่อพอเดินทางไปจบไปถึงบ้านคุณยายใช่ไหมก็ เด็นคนยาจินจิ้นเอาคุกกีามาฝากครับคุณยายหนูน้อยเหวด่ยงก็เดินไปเดินไปแถวแถวยาแล้วก็ไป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 ,ไป,ปไบ้านไปบ้านแม่ทั้งมาค่ะก็เรื่องราวนี้ก็จบแล้วจบลงแล้วสรุปเรื่องนี้มีหมาป่าก,กี่ตัวเนี่ยหนึ่งตัวหนึ่งตัว,ตวเอาไรตัวที่ถูกจับได้อะตัวที่สูดจับได้ก็อีกตัวในึั้นตัวเดียวอ๋อก็คือตัวเดียว เป็นอีกตัวหนึ่งแต่สุดท้ายก็มีแค่ตัวเดียวโอเคแล้วนี่ท่านเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรลูกสอนให้รู้ว่าสอนให้รู้ว่าต้องระวังหมาป่าด้วยอ๋อต้องระวังหมาป่านะ